โอ้ยลมเย็นดีจังเลย ไหมทอง ไหมทองก็วิ่งไปวิ่งมา ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขล้ำ ที่ได้ทำเพื่อยายคนจนหากระถางมาใส่ดินมาอีกเด้อ ยังเหลืออีกเยอะเลย หิ่งห้อยตัวนี้
มาจกสิ
นั้นมีความฝันในใจ
มันเป็นไปเพื่ออะไรอีก
ฝันอยากจะเดินทางไกล เที่ยวไปทั่วจักรวาล แต่ความเป็นจริง หิ่งห้อยช่างน่าสงสาร ด้วยจักรวาล ไกลเกินของปีกที่มี พบเส้นทางอยากเจอ อันนี้ยาวเลย โอ้โหอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฟืองบุญชู มาสู่ชีวิตลำเค็ญ เพราะความจำเป็น อยากเป็น YouTube กับเขา โอ้โห ถ้าจะหักอีกจริงๆมันก็ได้อีกหลายกระถางนะคะ แต่ว่าป้าก็ เนี่ย ไหมทองนักล่า ล่าอะไรคะ ไหมทองกำลังล่า ตอนนี้นะคะ ป้าก็ กำลัง ลูกขิงใหญ่กำลังเตรียมสถานที่ แล้วก็กำลังเตรียมดิน คงจะอีก นานเหมือนกันกว่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จแล้วป้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกกันอีกนะคะว่า แปลงขิงใหญ่ของป้านี่สวยงามสักเพียงใดนะคะ และอันนี้ก็คือกระถาง ปลูกขิงนะคะที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เนาะก็เรียงมาจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็มา ที่นี่นะคะ ก็มาที่นี่ แถวๆนี้นะคะ ก็ ลงไปจนถึงที่นู่น นะคะ ก็จะเป็นแปลงขิง นะคะ ที่ปลูกเอาไว้ใช้ประโยชน์กอมันที่เกิดขึ้นหน่อกอที่เกิดขึ้นก็จะสวยงามด้วยนะคะ ประดับได้ด้วยแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็กินเพื่อสุขภาพนะคะ ปลูกไว้ จะได้ไม่ขาดแคลนนะคะปลูกเอาไว้เพื่อที่จะไม่ขาดแคลนโอเค ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าจะรดน้ำนะคะ กล้องของป้าวางไม่อยู่ละ เดี๋ยวป้าจะรดน้ำกระถาง ที่ปลูกใหม่นะคะ โอ้ไหมทองอยากเล่นน้ำค่ะคุณยาย ไหมทองอยากเล่นน้ำอันนี้ก็เป็นกระถาง กล้วยไม้กระถางดอกไม้แขวนของป้านะก็ เอาแขวนไว้ตามต้นไม้ก็มีนะคะ รดไม้แขวนซะหน่อย เห็นไหมตั้งใจว่าจะรดกระถางขิงที่ปลูกใหม่แต่พอมาเห็น ไม้กระถางที่แขวนอยู่มันแห้งแล้งนะคะมันไม่มีน้ำไม่ได้รดนานแล้วก็อดที่จะรดไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็ เนี่ย ทางโน้นก็จะมีกระถางดอกไม้อยู่ด้วยนะคะ ก็รดกระถางดอกไม้ด้วยเลย รดกระถางดอกไม้ไล่ออกมาเลยเนาะ เป็นกระถางของดอก อะไรวะ พิกุลอินเดีย เขาบอกว่าดอกพิกุลอินเดียหรือว่าดอก พุทธอินเดียอะไรประมาณนี้ <laughs> จำไม่ได้นะคะแต่ดอกหอมดอกหอมนะคะ ทรงดอกคล้ายๆกับดอกอินทวานะคะ ใช่ไหม คล้ายกับดอกอินทวาแต่มันดอกเล็กกว่านะคะแล้วมันก็หอมมากด้วย เนี่ยกำลังมีดอกด้วยเดี๋ยวถ้าดอกบานป้าจะพามาดูนะคะเนี่ย มีอยู่ 3-4 ดอกที่กำลังออกดอกเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอินเดียสักอย่างหนึ่งนี่แหละพุทธอินเดียหรือว่าดอก นี่น่าจะไม่ใช่พิกุลหรอก น่าจะเป็นพืชอินเดียนั่นแหละ เอาป้าเปียก ว่าจะมารดกระถางไม้ปลูกใหม่ก็อดที่จะรด <laughs> ไม้ที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เป็นกอดอกไม้นี้พุดน้ำบุตรนะคะ ตรงนี้พุดน้ำบุตร ดอกสีเหลืองหอมมากเลยเวลามีดอกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเอื้อยนา เอื้อยนาป้ายังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เลย มันก็เลยยังไม่แตกกอใหญ่เท่าไหร่นะคะ เนี่ยต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ต้องเอาดินมากลบอีก เอาดินมากลบ โคนนะคะ ให้มันกอใหญ่ขยายออกมาได้อีก เดี๋ยวหลังป้าจะเอาดินมากลบ เพราะว่าวันนี้ ยังมีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะเลยนะ อันนี้ก็คือรดกระถาง ของขิงที่ปลูกใหม่นะคะ ก็รดพอให้ชุ่มให้เปียกนะ น้ำกระสอบออกนะ ป้าไม่รู้นะว่าเขาปลูกฤดูไหน อาจจะฤดูการเพาะปลูกเริ่มฝนมา แต่ว่านี่มันเห็นมันออกหน่อเยอะนะ ป้าเห็นมันออกหน่อเยอะแล้วนะคะ ก็เลย ต้องปลูกเลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยของการปลูกขิงใหญ่นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปทำงานที่อื่นต่อ จะไปตัดแต่งดอกกุหลาบนะคะ ที่โรยแล้วนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ โซน บ่อน้ำพุหน้าบ้านเสร็จแล้ว แต่ว่าจะมาตัดแต่งโซนนี้นะคะ ที่อยู่บ่อน้ำพุหน้าบ้าน อันนั้นหน้าประตูที่จะออกไปนอกรั้ว ป้าต้องตั้งชื่อให้มันใหม่ละบ่อน้ำพุเล็กบ่อน้ำพุใหญ่ก็แล้วกันนะ น้ำพุเล็กก็คือตรงที่อยู่ที่ตรงรั้วบ้านใกล้ๆกับ ประตูที่จะออกไปถนนเนาะ น้ำพุ อ่างใหญ่กว่าสีชมพูก็อยู่หน้าบ้านนี่เองนี่ต้องตั้งชื่อให้ว่าอ่างน้ำพุเล็กแล้วก็อ่างน้ำพุใหญ่นะคะ สำหรับ การปลูกขิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ